ชื่ออะไรจ๊ะ
คุณยาพรวรรณเวชค่ะ
บุญญาพรวันเวท
วรรณเวช
ต้องการอะไรมีปัญหาอะไรชีวิต
ไอ
ปัญหาชีวิตมีไหม
มันหนูร่างกายหนูมันชอบปวดหัวเวียนหัวค่ะ
มีสุขภาพปวดหัวเวียนหัวบ่อยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวแล้วมีอย่างอื่นอะไรเป็นอะไรอีกหรือเปล่า
ก็มันปวดท้องน้อย
ปวดท้องน้อย
ค่ะ แล้วก็ การงานการเงินมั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 นได้มันก็มีทางออก
หาสาเหตุไม่เจอ
ค่ะบางทีแบบเหมือนเราได้มาอย่างเราได้มาพันสองพันเดี๋ยวก็ซ่อมรถเดี๋ยวก็นั่นอันนี้
พูดถึงเงินทองใช่ไหม
ค่ะ
เงินทองล่อยหลอหายไปเก็บไม่อยู่เลยครอบครัวโอเคไหม
โอเคค่ะ
ครอบครัวรักกันดี
ค่ะ
ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง
ไม่ทะเลาะค่ะ
ไม่มี ท่านเทวดาเขาไปทำแท้งมากี่คน
คนหนึ่งค่ะ
หนึ่งคนมีกุมารด้วยเปล่า
หนูเคยเอามาเขาให้มาหนูก็มา
มีหรือเปล่าตอบแค่นี้เคยมีใช่ไหม
เคย
อ้าวเคยมีกุมารหนึ่งแล้วก็ทำแท้งหนึ่งสักยันต์ห้าแถวมีไหม
มีค่ะ
อ่าสวดพันยักษ์มีไหม
เคยไปครั้งหนึ่งค่ะ
ไปครั้งหนึ่งท่านเทวดาณเวลานี้อยู่อยู่อยู่คนเดียวเหรอตอนเนี้ยอยู่กับครอบครัวเปล่า
ค่ะอยู่กับลูกกับพ่อ
อยู่ลูกกับพ่อไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัว การงานการเงินไม่อยู่สุขภาพมากมายเสียหายไม่มีความสบายตัวเลยท่านเทวดาเด็กกุมารสักยันต์และก็สวดพันยักษ์เกี่ยวข้องบ้างไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเกี่ยวข้องเลยแหละนะหากใครนั่นแหละคราสักยันต์ไว้ในตัวหนาแหละท่านแลต้องมีการรักษาศีลแหละท่านเอ๋ยหากไม่รักษาเลยแหละนะพลังงานไม่ดีนั่นแหละคราจะส่งผลให้ร่างกายนั่นหนาลำบากกันนั่นเอ๋ย
อ้าวสักยันต์กับสวดพันยักษ์ให้รักษาศีลห้าไหว้พระสวดมนต์มันจะได้ไม่ต้องเป็น ภัยไม่ต้องมาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานและเหลือแต่เด็กทีนี้ต้องการให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดกับกุมารอีกหนึ่ง ท่านเทวดาต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่าหนา
ใช่เลย
เด็กหนึ่งคนสิบห้าวันนั่นแหละครับ
จ้า
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมเล่าแล
ใช่เลย
อีกสิบวันท่านเอ๋ยรวมกันเลยนั่นแหละหนา
รวมกันก็ยี่สิบห้าวัน พร้อมไม่พร้อม
ประมาณวันที่สี่ที่ห้าเดือนหน้าได้ไหมคะ
วันที่ไหนนะ
ที่สี่ที่ห้าเดือนเมษายน
สี่เดือนห้า เดือนหน้าครับ
สิบสิบสี่
สี่ห้าสี่
สี่ถึงห้าเดือนหน้าครับ
สี่ถึงห้าอาต้นเดือนต้นเดือนเมษามาจัดให้เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
หนูไม่รู้ไม่รู้
รู้ไม่รู้ ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ชายสองคน
สองชายชื่ออะไร
ครับ ชื่อเหรอครับ
ใช่แล้ว
ชื่อกุ้งกับกั้งก็ได้ครับ
กุ้งกับกั้ง
ครับ
โอเค กินอะไรบ้างบอกมา
กินกุ้งกับกินกั้ง
ไม่มีขายหรอกกั้งมีเหรอ
นี่หลวงตา มีนะหลวงตาของดีอร่อยด้วย
อ่าอ่าอ่าไปหาให้เขากินหน่อยแล้วกันไหวเปล่า
ครับ กุ้งกับวุ้นเส้นไงกั้งดองดำ
เว้ย
หลวงตาวุ้นเส้นห่อละแปดบาทเองหลวงตา
กี่บาท
มันแพงตรงไหนเนี่ย
กั้งกั้งซื้อ
กุ้งตัวหนึ่งก็สิบบาทสามบาทเองหลวงตา
ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยเขาไม่กล้าใช้กุ้งให้หนูเป็นโลหรอก มากก็สองตัวสามตัวหลวงตา
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคเอาแบบว่า ทำเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นอ่ากุ้งปูบุ้งออกบุญเส้น
กุ้ง เดี๋ยวเราจะไปหาทำใน ยูทูบให้
เออไปถามมาดูเด้
แล้วกั้งอ่ะ
วุ้นเส้นห่อหนึ่งกุ้ง กุ้ง
กุ้งกั้งอบวุ้นเส้น
กุ้งโตนิดหน่อยโทษว่า
กั้งอ่ะเขากินยำลุงไม่รู้จักเหรอ
กั้งก็มีเหรอ
โอ้กุ้งกั้งแช่น้ำปลาแล้วก็ย
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ ให้กินก่อนไปเกิดไม่ได้เหรอแม่
หากินยาก ได้ค่ะ
กุ้งอะไรวะเดี๋ยวก่อน
กดแม่ไหมเนี่ย
กุ้งอบวุ้นแช่ไงหลวงตา
อ๋อกุ้งแห้งเหรอ
เอากุ้งไปอบใช้หม้อกุ้งสด
กุ้งกุ้งสดเนี่ยค่ะกุ้งสด
อ๋อนึกว่ากุ้งแห้ง
ำกินกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งไม่กินมันไปอบไม่ได้หลวงตามันแข็ง
เหรอ อ่าอ่าอ่ากุ้งสดขนาดพอดีพองาม
ครับ
อ่าใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย
แล้วก็อะไรกั้ง
ครับ
กั้งแช่น้ำปลาหรือยำก็ได้
ใส่กั้งเข้าไปนิดหน่อย
เขาก็มีหมูสามชั้นด้วยนะหลวงตา นะเส้นสองเส้น
ก็พอดีเดี๋ยวไปจันเดี๋ยวไปดูมาให้หนูจะไปจัน
จะเรียนเรียนเรียนเรียงอ่ะ
อ่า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  เดี๋ยวไปปรึกษาไอ้แม่ครัวดูว่ามันทำกันยังไง
แต่พี่ไทยด้วยนะหลวงตานะมันจะกลับความคาวน่ะ
บวชเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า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 แล้วอะไรอีกข้าวปลา
เดือนไอประมาณต้นเดือนหน้าสี่
เอาข้าวมันไก่เอาข้าวขาหมูก็ได้หลวงตา
ข้าว เอาข้าวมันไก่ข้าวมันขาหมูอย่างละหนึ่งห่อ
ครับ ขอให้มีกุ้งกับมีกั้งด้วยนะ
น้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้า
ขอให้มีกั้ง
จะผ้าชุดเด็กฟุตบอลได้ไหมหลวงตา
ชุดฟุตบอลสองชุด
ลูกบอลสองลูกน่ะ
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ได้
ฟุตบอลสองชุดแล้วก็ลูก
แม่ไม่ต้องตอบหรอกเดี๋ยวตอบเองก็ได้
บอลสองลูกโอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ว่ามา
ไปป้าไหนสิบตัวปลาหมอสิบตัวพอแล้วหลวงตา
หลายสิบหมอสิบ
ครับ
สังฆทาน
สังฆทานสองชุดหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไป
โอเค
แม่ตอบช้านะหลวงตาคิดเยอะคิดนาน
เธอไปทำเขามันเอ๋อไปหมดแล้วนี่หว่า
ว้ายหลวงตานี่ดีขึ้นนะหนูทำให้ดีขึ้นนะเนี่ย
เหรอปกติเอ๋อก็เดิมอีกเหรอ
เดี๋ยวกว่าเดิมดิ
อ่าอ่าอ้าวไปจัดให้เขานี่เขาพร้อมบวชเลยไอ้วันที่สิบ
ประมาณ
วันที่สี่ห้า
ต้นค่ะสี่ห้าเดือนหน้า
รอ เดือนหน้าเจอกันไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
พา
แม่อย่าเบี้ยวนะเบี้ยวอายขี้หน้าเขาตายเลยนะอย่าบอกให้นะ
พาน้องไป เดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวก่อน
ไม่เบี้ยว ไปส่งเสริมเรื่องการเงิน
นะ แล้วพาน้อง
ไปด้วยกัน
หน่อย
พาน้องไปเที่ยวดูดิรักลูกไม่เท่ากันลำเอียง
ไม่รักเท่ากัน
อะไร
อย่างแล้วหลวงตา
ไม่จะพาไอ้มัน
แค่กุ้งกับกั้งยังงึ้งง้างงึ้งง้าคิดยากคิดเย็นที่ไปเที่ยวกันน้ำมันน้ำมันเปลืองมากกว่าหนูอีนะหลวงตา
มันเนี่ยนะ
โอ้กุ้งแค่กุ้งได้สามตัว
เอาไปด้วยกันไหม
เอาไปอยู่ไม่ต้องกลัว
สี่ตัวไปด้วยกันก็คิดว่าจะได้กินกับแม่แล้วก็นั่งกินกันหนูไม่ได้กินกับแม่เนี่ย
เอออย่าไป
นั่งดูน้ำลาย
กินที่หนู
บ่นเลย
ไหลเลย
ได้ลุงรู้ได้ไงอ่ะลุง
อ่าเดี๋ยวไปเกิดครอบครัวใหม่ชัวร์ดี มาตรฐาน
ไปอยู่แล้วหลวงตาแต่ว่าก่อนไปก็ขอให้กินกุ้งกินกั้งหน่อยอ่ะนะ
อ่าไปจัดมาตามนี้รับปากแล้ว
ครับ
ตามนี้ไปได้บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตา
โชคดี นี่ลูกเธอ รายต่อไป เชิญเข้ามา